สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับเพื่อนๆอีกเช่นเคย หลังจากที่ห่างหายไปไม่ได้เจอกัน สองสาม วันนะครับ วันนี้มาต่อยอดในเมื่อคลิปที่ผ่านมานะครับ ก็คือ อ่าเมื่อเมื่อคราวที่แล้วผมพูดถึงเรื่องอะไรวะ อ๋อ ถึงเรื่อง condition นะครับ ในวิทยุเปรียบเทียบระหว่างตัว ที สิบสี่ นะครับ กับ Radio Link นะครับ เอ ที สิบ
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day.
เอ ที สิบ กับ เอ ที ไนน์ เอส ก็คล้ายๆกันนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆหลายคนก็คงน่าจะเข้าใจแล้วนะครับว่า ก่อนที่เราจะไปปรับตั้งค่าต่างๆนะครับ ก่อนที่จะไปเซต Throttle Curve หรือว่าไปเซตอย่างอื่นก็ gyro gyro อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องมาทำที่ตัว Condition ก่อนนะครับ ตัว Condition น่ะที่ผมบอกไปในคลิปที่ผ่านมา มันก็จะหมายถึงพวกสวิตช์ต่างๆนะครับ สวิตช์ตัวนี้ใช้ทำอะไรตั้ง hold นะครับ ตั้ง idle หนึ่ง สอง สาม นะครับ ตรงนี้แหละครับคือ condition กำหนดสวิตช์ให้เป็นตัวไหน เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกกับเพื่อนๆนะครับ ในเรื่องของการตั้ง Throttle Curve นะครับ Throttle Curve เนี่ยมันก็คือคันเร่งนะครับ Throttle ก็คือเป็นเป็นเป็นคันเร่ง Curve ก็คือเป็นเส้นกราฟนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะปรับแต่งได้ว่าเราจะต้องการให้ curve เส้นของเราเนี่ยมันเป็นเฉียงขึ้นหรือว่าเป็นแนวตรง หรือว่าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ได้หมดทุกอย่างที่คุณต้องการเลยนะครับ วิทยุบางตัวมันจะมีอยู่ ห้า step วิทยุบางตัวก็มี เจ็ด step นะครับ แต่วิทยุที่ผมใช้อยู่ตัว ที สิบสี่ เอส จี เนี่ย มันจะมีทั้งหมด เจ็ด step นะครับ แต่ถ้าเป็นพวกอ่าไอเจ้า ที หก เจ หรือจะเป็นวิทยุพวกอ่า ที สิบ เจ ที่ไม่ได้ไม่ได้มีขายแล้วนะ ตอนนี้คือไม่มีขายแล้ว มันจะมีก็จะเป็นแต่มือสองนะครับ อย่างตัว Radio Link ตัวนี้มันก็จะมีทั้งหมด เจ็ด step นะครับ แล้วก็ตัว ที สิบสี่ ตัวนี้ก็จะมีทั้งหมด เจ็ด step เท่ากัน Throttle Curve เนี่ยก็คือเป็นการกำหนดรอบของมอเตอร์นะครับ ที่ตัวฮอว่าเราจะให้มันแรงเบาแค่ไหนนะครับ โดยที่เราต้องเข้าไปเซตปรับตั้งค่าในนี้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูนะครับว่า Throttle Curve เนี่ยมันมีหน้าตายังไงนะครับสำหรับเจ้าตัววิทยุ สิบสี่ เอส จี นะครับ วิธีการเข้า Throttle Curve นะครับ ก็จะเข้าที่ตรงนี้นะครับ กดปุ่ม เอ็ม ดี แอล สองทีนะครับ แล้วเราก็มาที่ตัว Throttle Curve ตัวนี้ กดเข้าไปนะครับ สังเกตว่ามันจะมี อ๋อ มันจะมีทั้งหมดอยู่ ห้า step นะครับ มันจะมีทั้งหมดอยู่ ห้า step โทษทีนะฮะที่ผมบอกว่าเป็น เจ็ด step โทษที เจ็ด step แล้วมันจะเป็นตัวของเอ่อ Radio Link นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับของ ของเจ้าตัว Radio Link นะฮะ Throttle Curve นะครับ อ๋อ นี่เป็นเครื่องบินอยู่นะฮะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นตัวเฮลิคอปเตอร์นะครับ อ่า เป็นเฮลิคอปเตอร์แล้วนะฮะ เดี๋ยวมาดู throttle เดี๋ยวมาดู throttle curve นะครับ throttle curve จะมีทั้งหมด เจ็ด step นะครับ เนี่ยครับ ตั้งแต่ตั้งแต่ จนถึง เจ็ด นะครับ step แรกมันจะเป็นศูนย์นะครับ เพราะว่า stick คันเร่งเราจะอยู่ตรงล่างตรงกลางตรงกลางตรงข้างล่างนะครับ โทษที มันจะอยู่ข้างล่าง แล้วพออยู่ข้างล่างปุ๊บเนี่ย ก็คือมันจะมันจะต้องเป็นศูนย์เพราะว่าถ้ามันไม่เป็นศูนย์เนี่ยใบพัดมันจะหมุนเลยนะครับ แต่พอเราเร่งขึ้นมานิดนึงปุ๊บ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ พอขึ้นมาก็เป็นสอง สองก็จะเป็นห้าสิบห้านะครับ ห้าสิบห้าก็เป็นห้าสิบห้ายาวจนถึงนี่เลย เราสามารถที่จะปรับให้มันเป็นตัวเลขอื่นได้ไหมได้นะครับ จะเป็น ยี่ห้า สามสิบ สามห้า สี่สิบ สี่ห้า ห้าสิบยังไงก็ได้หมดตามที่คุณต้องการเลยนะฮะ แต่ตรงนี้ก็คือตามมาตรฐานของผมนะครับ ก็คือผมก็จะตั้งให้มันเท่ากัน เพราะว่ารอบรอบมันจะได้สม่ำเสมอนะครับ นี่ครับ Throttle Curve ก็คือก็คือมันเป็นมันมันก็จะมีทั้งหมด เจ็ด step วิทยุเป็น Radio Link เอ ที สิบ นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว ที สิบสี่ เอส จี เนี่ย มันจะเป็น ทั้งหมด ห้า step ผมจำผิดนะฮะ โทษที มันจะมีทั้งหมด ห้า step เนี่ยครับ step แรกก็คือก็จะเป็นศูนย์นะครับ พอเร่งขึ้นมานิดนึง นิดนึง นิดนึง ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
Reason if they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just
ครับก็เป็นสาระความรู้เล็กๆน้อยๆครับสำหรับผมเองสายหมุนนะครับ ในเรื่องของ Throttle Curve นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะครับ ที่อยากจะปรับวิทยุเป็นนะครับ อันดับแรกก็คือ เลือกชนิดของ Receive นะครับ ที่ผมทำไปเมื่อคลิปที่ผ่านมา อันดับที่ สอง ก็คือเลือก อ่า condition นะครับ ตั้งค่าสวิตช์ต่างๆ ตั้ง hold hold เนี่ย มันมีความสำคัญมากนะครับ เพื่อนๆจะต้องไปไปเปิดด้วยนะครับ เพราะถ้าก็ไม่เปิดอ่ะนิ้วไปโดนคันเร่งเนี่ยก็คืออันตรายนะครับ เพราะฉะนั้น hold เพื่อนๆจะต้องตั้ง hold ด้วยนะครับ แล้วก็ถัดมาวันนี้ก็คือก็จะเป็นในส่วนของ Throttle Curve นะครับ แล้วเดี๋ยวในคราวหน้านะครับ ก็เดี๋ยวจะมีอะไรเพื่อนๆก็ติดตามรับชมนะครับ ไม่ก็จะเป็นเกณฑ์หางละมั้ง หรือไม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับทำคลิปแบบนี้ให้เพื่อนๆได้ดูเรื่อยๆนะฮะ ผมก็จะอยู่ตรงนี้กับเพื่อนๆตลอดไปนะครับ สาระความรู้ต่างๆ การตั้งค่าวิทยุ การตั้งเกณฑ์หาง การใช้กล่องไจโร การเซต การซ่อม การแก้อาการหางโบกต่างๆ เดี๋ยวจะมีมาให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day.